สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ อายุ สิบสี่ สูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร เปิดภาพล่าสุด น้องสกาย ลูกชายลูกเกด สูงหล่อ ออร่านายแบบมาเต็ม เป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า แม่ลูกเกด เมธานีกิ่งพยม นั้นมีลูกชายหัวแก้วหัวแหวนอยู่หนึ่งคน นั่นก็คือน้องสกาย เด็กชายกิ่งพยม ชาร์ปเพิร์ล ที่ตอนนี้น้องสกายเริ่มโตเป็นหนุ่มแล้ว แถมยังฉายแววหล่อสุดๆ ปัจจุบันน้องสกาย อายุ สิบสี่ ปีแล้ว ล่าสุดน้องสกายได้ไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่นกับคุณแม่ และลูกพี่ลูกน้อง ลูกชายของน้าไม้กิ่งพยม ทริปนี้เห็นได้ชัดเลยว่าน้องสกายโตเป็นหนุ่มแล้ว แถมยังทำหน้าที่เป็นพี่ชายดูแลน้องด้วย สำหรับน้องสกาย นอกจากจะหล่อแล้ว ยังมีดีกรีเป็นถึงนักกีฬาว่ายน้ำของโรงเรียนอีกด้วย ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ